คนดีๆยังบวชขาดเลย
พ่อสะโพอดแห้งเลยสงสารหนักกะเก่าอีก
กินข้าวเลยแล้ว
โอ้โหสุดยอดเลยบวชแห้งนี่คนดีๆยังบวชไม่ได้เลยนะบวชแห้งเนี่ย
เขาบอกปีมีคนเดียวก็
นี่เป็นไง ปีหนึ่งมีหนเดียว
โอ้เหงื่อท่วมเลยดิ้นเลยตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้น ดิ้นที่จะตกเก้าอี้เลยอ่ะ
กินน้ำก่อนกินน้ำไม่กินน้ำล่ะ
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
เอาเร็วใครยังไม่ได้กินน้ำมาอีก
มาเร็ว
เชิญครับเชิญ
รีบมา
กินน้ำ
ผมจะเป็นลมครับ จริงหรือเปล่า
ขี่ไล่ที่ตะวันติดมาเลยนะ
จริงเหรอ
เออ ขี่รถซะที่ไหนแล้วขี่รถที่ไหนกินรีบไม่ได้ขี่
ป้ามาด้วยป่ะ อยู่ไหน
ไล่ที่ตะวันมาติดมาแล้ว
พี่น้องก็ดีเลย
จบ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 
เข้าไปในบ้านพี่น้องเลย
เอ้ยลำละก็ไม่อ้วนหรอกลำละไม่ได้ขี่แต่ว่าไม่อ้วนใช่ไหมลำละใช่ไหม เอ๊ะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
สิบห้า
สิบห้าแล้วนะ
ทำบัตรแล้วทำบัตรแล้ว
เออแต่เขาไม่อ้วนหรอก
โอ้อย่าพูดสิ
เขา
ก็ไปกินอีกสี่จาน
เอาเขาจะไม่เขาต้องใหญ่เหมือนพ่อเขาไงสูงใหญ่เหมือนพ่อเขาไง
สูงสูง
สูงใหญ่เหมือนพ่ออีกหน่อยเขาก็ต้องเลียวเหมือนพ่อรอ
ปั่นแล้ว
เขาจะหล่อเหมือนพ่อ
เทรนเนอร์ก็ไม่
เขาไม่สวยเหมือนแม่แต่เขาจะหล่อเหมือนพ่อ น้องมาเดี๋ยวมาคุยกันก่อน เห็นบอกว่ามีกิ๊กแต่ไม่ยอมบอกพี่ดารา
มีป่ะมีป่ะ
เห็นบอกมีกิ๊กเห็นบอกกิ๊กมาเยี่ยมบ้านแล้วจริงหรือเปล่า
ไม่จริง
ไหนไหนไม่ไม่จริงเนี่ยไม่ไม่จริงนี่หลอกพี่ดาราหรือเปล่า
หลอกเปล่า
หลอกหรือเปล่า
หลอกเปล่าลูก
ฮะ
ไม่
ไม่หลอกไหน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 สวยแค่ไหนไหนไหนมามามาคุยกันหน่อยที่สวยแค่ไหน วันหลังต้องแนะนำให้รู้จักพี่ดาราบ้าง
แม่แม่มายันก็มาเยี่ยม
อ๋อแม่มายันมาเยี่ยมเหรอเหรอมากี่คนอ่ะเหรอเหรอเหรอ
ดีเจยันยงดีเจมาลาใครคนเนี้ย
อ่าอ่า
ดีเจอะไรนะเขาจะมีความสุขแบบ
ใครใคร
ว่าโทรหาดีเจ
อ๋อเยี่ยมน้องจอกแล้วก็แม่ใบจัน
เก่ง
เหรอเหรอ โอ้โหแล้วตอนนี้นี่ไปชอบดีเจคนไหนมากที่สุด
ใช่คนไหน
ชอบดีเจคนไหนที่มากที่สุดตอนนี้ได้บอกพี่ดาราหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกให้เดี๋ยวเขาไปบอก
ชอบชอบคนไหน
ชอบคนไหนชอบคนไหน
ชอบคนไหน
ชอบคนไหนมากที่สุด
คนไหนก็ได้จัดมาฮะมาดูหน้าหน่อย
อ่าใช่ใช่มาดูหน้าหน่อยมาดูหน้าหน่อย
นครอ่ะไอ้ผู้หญิงอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แข็งเข้ามาเลยเข้ามาแถวน้ำแข็ง
ลูกทุ่งมหานครอ่ะชอบใครชอบใคร